อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ และสวัสดีทุกคนนะคะ นี่อยู่ที่ vlog ที่ 17 แล้วนะคะ อันนี้เรามารับน้องนะคะ ลูกพี่ลูกน้อง มารับที่โรงเรียนนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็มารับกันเลย ชื่อลาฟี่นะคะทุกคน นี่ดูเขาลีลามาก นี่นะก็ให้จูง แล้วบอกว่าอยากดูคลิปที่เราถ่าย บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ ให้ขึ้นรถก่อน แล้วก็เอามอไซค์มารับ แล้วระหว่างทางก่อนจะมารับนะ เหมือนเราโดนแบบก้อนหินนะแบบขับมอไซค์ใช่ไหม แล้วมันก็โดนตา แต่ก็ไม่เป็นไรแค่น้ำตาไหล เรามาซื้อบาร์บีคิวนะคะทุกคนคือเจ้าประจำแล้วก็น้องก็อยากกินข้าวเหนียวก็เลยมาซื้อ แล้วก็ซื้อของหวานให้ตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างของแฟนเราเอง และนี่ก็จะไปตลาดนัดรถไฟกันนะคะ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือรถติดมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าติดเพราะอะไร คือแบบติดยาวเลย ตอนนี้ถึงตลาดนัดรถไฟแล้วนะคะทุกคน นี่นะ แต่แบบเรามาหัวค่ำไงก็เลยแบบว่าคนก็ไม่ค่อยเยอะมาก อันนี้ก็ค่าจอด 20 บาทนะคะ ก็ประมาณจอดกันเลย ตอนนี้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีของเซลล์เยอะมาก พวกแบบกล่องจุ่มอะไรอย่างนี้ แฟนเราก็ดูเสื้อนะ เสื้อตัวละ 40 นะคะ แล้วก็อันนี้น้องเราอยากกินเยลลี่ ก็เลยมาซื้อเป็นไม้ 3 ไม้ 40 นะคะทุกคน อันนี้ผลไม้กล่องละ 20 เราอยากกินเอง เราซื้อเป็นแก้วมังกรแคนตาลูปแล้วก็สาลี่นะ คืออร่อยมาก คือแบบว่าฉ่ำมาก กล่องละ 20 เขาลดให้เรา 10 บาท ก็คือ 3 กล่อง 50 นะ อันนี้แฟนเราอยากกินเป็นเหมือนไข่นกกระทาแบบเป็นหน้าต่างๆ ไม้ละ 25 บาท แฟนเราซื้อ 2 ไม้นะทุกคน อันนี้น้องเราอยากกินไอติม ก็เลยซื้อ อันนี้ได้ 5 อัน 5 อัน 20 นะคะทุกคน คือแบบว่าน่ารักมาก ไอติมจิ๋วน่ารักกระตุกกระติมาก คือแบบตอนแรกเราก็ไม่เห็นร้านหรอก คือน้องเราชี้ไง ดูได้หลายรสด้วย 20 บาทเองทุกคน คือถูกมาก มันมีหลายแบบนะ แล้วก็หลายหลายอันด้วย นี่นะ ก็คือได้เป็นที่เรียบร้อยจ่ายตังค์ อันนี้เรามาดูร้านรองเท้านะคะ ทุกคน คือแฟนเราจะใส่รองเท้าไปโรงเรียนนะ แล้วก็มาหาซื้อรองเท้า นี่นะ สรุปคือแบบลองทั้งสองคนอะแต่เราลองสองคู่ไปเลยงงไหม <laughs> ก็คือแฟนเราก็ได้ไปหนึ่ง นี่นะ คือเราก็ลองไปลองมา เฮ้ย เราจะซื้อดีไหมเนี่ย แฟนเราคือแบบอันนี้สวยมาก นี่นะ คือเราก็หมดไป 1,390 นะคะทุกคน ก็คือสองคู่เลย อันนี้เราจะเดินออกนะคะ เป็นร้านนั่งชิลนะ เราก็แบบอยากมากินบิงซูก็เลยเดินมานั่งนะคะ มีหลายอย่างมากๆเลยทุกคน คือจะมีบิงซู มี 6989 เพิ่มท็อปปิ้ง 10 บาท 20 นะคะ แล้วก็จะมีขนมปังน้ำปั่นต่างๆนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะสั่งเป็นบิงซูไมโลนะคะ เพิ่มท็อปปิ้งเป็นโอโจ้นะคะ กับโอริโอนะ แล้วก็สั่งเป็นน้ำแบบหลากสีนะคะจำไม่ได้แล้วว่าคืออะไร แต่คือเขาใส่บุกแบบที่มันแตกในปากอะมาด้วยอะคืออร่อยมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้อันนี้งบไม่ถึง 200 บาทนะคะ ที่เราสั่งก็คือแบบว่าน่ากินมากๆ เดี๋ยวไปดูเลยว่าแบบน่ากินขนาดไหน คือแบบคือเมนูเยอะมากเลยทุกคน แล้วคือแบบเพลงดีบรรยากาศดีคือโอเคมาก นี่นะคะคือได้มาแล้วคืออร่อยมากคือแบบอันนี้จะเปรี้ยวๆอร่อยคืออร่อยสุดๆเลย แล้วมันก็จะมีเม็ดข้างบนนะคะ แบบแตกในปากคืออร่อยมาก ดูเราชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้วโคตรอร่อยที่สุด อันนี้เราก็ให้แฟนชิมนะ นี่นะคะ แฟนชิมอร่อยเปรี้ยว น้องเราก็อยากชิมนะแหย่กันไง ดูทุกคน เหมือนพ่อลูกกันไหม นี่นะบิงซูมาแล้วนะคะทุกคน ดูน่ากินไหมทุกคน ราคาไม่แพงเลยค่ะ ถึงเวลากินแล้วทุกคน ก็กลัวมันจะหกอ่ะ ดูจากตาดูทำหน้าทำตาเราอ่ะ <laughs> กลัวจะหก อร่อย หกสรุปก็คือวันนี้ก็คือเปื้อนเสื้อเหมือนเดิมค่ะ เพราะสุดท้ายก็หกเหมือนเดิม ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย คืออร่อยมาก คือแบบเป็นไมโลแล้วสามารถเลือกรสได้นะ มันมีอันนี้มันเราเลือกเป็นนมนะ คือเราอยู่ในเซ็ต89 แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้ง 10 บาทนะคะทุกคน แล้วเพิ่มท็อปปิ้งเป็น 2 อย่างนะ คือโอโจกับโอริโอนะ นี่นะคือแบบน่าจะเห็นไหม เห็นที่หล่นไหมนั่นแหละ เรากินหก อร่อยมากเยี่ยม ทุกคน อร่อยสุดๆ แนะนำนะ คือแบบเพลงดี แล้วแบบว่าบรรยากาศดี พัดลมคืออยู่ตรงหน้าเลย นี่นะดูสภาพคนกิน อร่อยหรือไม่อร่อยนะ มีคนอยากเข้ากล้องดู โอ้โห อยากเข้ากล้อง เอียงเอียงนะแย่กันไง แย่แย่จนทะเลาะกันดู อยากเข้ากล้องเหลือเกินที่สุด แน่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 สรุปก็คือกินหมดถ้วยค่ะ เห็นไหมพัดลมคือโอเคมาก เพลงคือแบบดี โห ดูทุกคน อยากเข้ากล้อง มองกล้องนิดนึง เห็นไหม เหมือนพ่อลูกกันไหมทุกคนว่า ดูสีผิวก็เหมือนกันแล้วว่าสองคนเนี้ย จริง แล้วแบบติดกันอย่างอะแบบติดเหลือเกินอะ อันนี้เราก็กินน้ำเห็นไหมทุกคนเห็นในแก้วปะมันมีเม็ดแบบป๊อปอะเขาเรียกว่าป๊อปเออ คือมันแตกในปากแล้วคืออร่อยมาก คือเราไม่เคยกินไง คือเราเคยเห็นเห็นไหมทุกคนอะเม็ดแดงๆอะอร่อยสุดๆเลย แล้วคือแบบแสงดีอะทุกคน แสงดีโอเคแบบนั่งชิลมากทุกคน ถ้าแบบว่าไม่ติดว่าง่วงก็จะนั่งตลอด อันนี้เราก็มาเลือกซื้อถุงเท้านะ มีรองเท้าก็ต้องซื้อถุงเท้านะคะ ทุกคน ดูมันเลือกลายให้เราเป็นตารางก็คือใส่คู่กันไปเลย แล้วก็ซื้อไปสี่อันนะ อันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนก็คือคืนตั๋วนะคะ นี่นะของเต็มมือเลยหนักมาก กลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ถึง vlog ที่ 17 แล้ว ว่าอะลัยกุมุสสลามค่ะ